สวัสดีครับวันนี้เรามาบักขามคาเฟ่มาขอบคุณพี่ๆเขานะครับที่ท่านผู้จัดการเนี่ยได้บริจาคเงินให้กับโรงเรียนไปดูกันครับว่าวันนี้แรงศรัทธาจะมากมายแค่ไหน ที่บักขามคาเฟ่ครับมา
โรงเรียนบ้านดอนกอกทุกท่านนะคะเนื่องในโอกาสวันนี้นะคะพวกเรานะคะนำโดยท่านผู้อำนวยการดุลยวิทย์ภูมิมาและคณะครูโรงเรียนบ้านดอนกอกนะคะ ได้รับนะคะสมทบทุนในการสร้างห้องน้ำจากผู้จัดการร้านบักขามคาเฟ่นะคะจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะก็เลยถือโอกาสในวันนี้นะคะเข้ามากล่าวขอบคุณนะคะและมาใช้บริการที่ร้านบักขามคาเฟ่นะคะเนื่องในลำดับต่อไปนะคะขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการดุลยฤทธิ์ภูมิมานะคะรับมอบเงินบริจาคและกล่าวขอบคุณผู้จัดการร้านบักขามคาเฟ่เป็นลำดับต่อไป
ครับทุกท่านที่เคารพครับในขณะนี้พวกเราได้มาอยู่ที่ร้านบักขามคาเฟ่นะครับซึ่งเป็นร้านกาแฟที่เด็ดสุดในย่านนี้ครับอยู่ที่หน้าโรงเรียนบ้านดอนกอกของพวกเรานี่เองท่านได้เป็นคนที่สนับสนุนโรงเรียนบ้านดอนกอกในกิจกรรมของโรงเรียนมาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากีฬาอะไรต่างๆในทุกกิจกรรมก็จะมีบักขามคาเฟ่เป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของลูกๆนะครับแล้วก็โรงเรียนของพวกเราทั้งหมดวันนี้เป็นโอกาสอันดีที่ทางร้านบักขามคาเฟ่เนี่ยบริจาคไปแล้วครั้งหนึ่ง นะครับครั้งนี้ยังไม่พอบริจาคให้อีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะนำไปสร้างห้องน้ำแล้วก็พวกเราก็ถือโอกาสได้มาขอบคุณถึงที่แล้วก็มาประชาสัมพันธ์ร้านให้ด้วยนะครับกาแฟอร่อยมากผมเราเป็นสายกาแฟเนี่ยเรายังถือว่าโอ้กาแฟถึงพริกถึงขิงมากที่นี่นะครับเชิญชวนทุกท่านได้มาดื่มมากินมีอาหารเยอะแยะมากมายมีอะไรบ้างครับมีสปาเกตตี้
อ่า มีอาหารแบบอาหารจานเดียวก็มีก็เป็นกะเพราง่ายๆคือของเราต้มแซ่บของเราก็เด็ดนะคะต้มแซ่บเนื้อค่ะ
อ่า นะครับต้มแซ่บ
สเต็กของเราก็จะเป็น signature ของที่นี่ค่ะ
เดี๋ยววันหลังเราจะมาทานสเต็กกันวันนี้เรามาถือโอกาสมาประชุมสัญจรด้วยแล้วก็มาประชาสัมพันธ์ร้านให้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็เชิญชวนพี่น้องแฟนเพจนะครับได้มาอุดหนุนที่นี่นะครับพวกเราก็ถือว่าวันนี้เป็นเกียรติแล้วก็ได้มาขอบคุณนะครับท่านผู้จัดการร้านบักขามคาเฟ่แล้วก็ให้กิจการเจริญรุ่งเรืองครับแล้วก็มี แต่ความเจริญร่ำรวยนะครับรุ่งเรืองรุ่งเรืองพระเจ้าอวยพรครับผมแล้วก็เป็นที่รักของทุกๆคนแล้วก็เป็นผู้สนับสนุนโรงเรียนพวกเราตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับร่ำรวยร่ำรวยครับ